วงการ Esports นอกจากมันจะมีด้านที่ดีๆ และสร้างความสุขให้กับผู้ชมแล้ว มันก็ยังมีอีกด้านที่เรียกว่า dark ไม่แพ้วงการอื่นๆเลยล่ะครับ จนเมื่อหลายๆคนที่ติดตาม และรู้เรื่องราวพวกนี้ก็ถึงกับอึ้งจนบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียว และนั่นก็เลยทำให้ในวันนี้พวกเราชาว Bangkok Esports อยากจะพาทุกคนไปดูด้านมืด หรือมุม dark ๆของวงการ Esports กันว่า มันมีเรื่องไหนกันบ้าง ที่มันทำให้ทุกคนอาจจะต้องมองวงการนี้กันใหม่เลยอีกครั้ง และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปรับชมเรื่องราวกันเลยดีกว่าครับขอรบกวนเวลาทุกคนเพียงเล็กน้อย ให้ช่วยกันกด subscribe ของช่องเราหน่อยนะครับ ซึ่งเนื้อหาดีๆ ประวัติผู้เล่นโดนๆแบบนี้ จะมีมาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับที่ 5 สัญญาทาสแน่นอนว่าการทำงานย่อมมีการตกลงสัญญาเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกันกับในวงการ Esports ทีมแต่ละทีมนั้นก็มักจะมีการว่าจ้างผู้เล่นต่างๆ เข้ามาอยู่ในทีม โดยก็มีการทำสัญญาและตกลงเงินเดือนการและสวัสดิการอย่างชัดเจน อย่างไรก็ดี มันก็มักจะมีบางทีมในวงการ Esports ที่มีการสร้างสัญญาทาสให้กับเหล่านักกีฬา Esports หน้าใหม่ รวมไปถึงผู้เล่นมากชื่อเองก็ยังไม่พ้นสัญญาทาสเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น จนเป็นประเด็นดราม่ามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ตัวอย่างที่เราอยากจะนำเสนอเลยนั้น ก็คือเรื่องราวของอูซี่ผู้เล่น ADC มือฉมังจากเกม League of Legends ในตอนที่เขาอยู่กับทีม RNG ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี มีโมเมนต์ที่น่าจดจำต่างๆเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก และมันก็ยังทำให้ตัวของอูซี่เองกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่น ที่คนในสังคมเกม League of Legends ต่างก็รู้จักและก็ยกย่อง รวมไปถึงกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่น iconic ของโซนจีนและของ League of Legends อีกด้วย ซึ่งภายนอกอาจจะดูดีก็จริง แต่ว่าเรื่องราวหลังบ้านนั้น เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียว เพราะว่าตัวของอูซี่นั้นต้องอยู่กับสัญญาที่ไม่ค่อยเป็นธรรมนัก กับตัวของเขาที่ทางทีมมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาควบคุมทุกอย่างในด้านของการ live stream และการเงินที่ได้จากการรับ donate แต่สิ่งที่ไม่แฟนๆไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนั้น ก็คือเรื่องที่ถูกเปิดเผย โดยแฟนสาวของอูซี่ที่ว่าด้วยเรื่องของสัญญาดังกล่าวนั้นใกล้จะหมดลง ทางต้นสังกัดก็ได้ออกกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมา โดยมันระบุว่าอูซี่ต้องเล่นให้กับทีมเท่านั้น และถ้าหากทีมอื่นต้องการจะซื้อตัวอูซี่ไป ก็ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมหาศาลเลยด้วย ซึ่งในช่วงนั้นมันก็เลยทำให้อูซี่ต้อง live stream ตามสัญญาที่กำหนด แถมยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง และก็ไม่มีทีมใดๆ อยากจะได้ตัวของเขาอันเนื่องมาจากจำนวนเงินมหาศาลที่ต้องจ่าย และนั่นก็เลยทำให้ตัวของอูซี่ต้องอยู่กับสัญญาทาสดังกล่าวเป็นเวลานาน ก่อนที่จะรับบาดเจ็บ และก็retire ไปในที่สุด หรือจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดราม่าสุดร้อนแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่างเรื่องของคานาวีผู้เล่นเกม League of Legends จากกริฟฟินในประเทศเกาหลีใต้ที่ติดปัญหาเรื่องสัญญาในการซื้อขาย ระหว่างทีม JD Gaming จากจีนที่ต้องการตัวเขา และกริฟฟินที่เป็นทีมต้นสังกัด จนเกิดเป็นดราม่าเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรม จนหลายๆคนในวงการ e-sport ต่างก็ให้ความสนใจถึงขนาดที่ทางสวของเกาหลีใต้ ยังออกมาประกาศว่าเขาจะสนับสนุนทุกอย่างที่ได้เพื่อแก้ปัญหา และปกป้องเด็กหนุ่มจากสัญญาที่ไม่เป็นธรรม พร้อมทั้งระบุว่าเขานั้นเข้าตรวจสอบเรื่องที่ผ่านมาผ่านช่องทางอิสระ และพบการเปิดเผยรายละเอียดที่เชื่อถือได้อีกด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนที่เกิดขึ้นจากสัญญาที่ไม่เป็นธรรมในวงการ e-sport นั่นเองล่ะครับ อันดับที่ 4 ความไม่เท่าเทียมทางเพศ ความเท่าเทียมทางเพศนั้นถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่หลาย ๆ วงการ มีการเรียกร้องให้มันเกิดขึ้นจริง แต่ทว่าในบางวงการนั้น มันก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่สามารถทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ เช่นเดียวกันกับวงการ e-sport ที่มีความเท่าเทียมทางเพศนั้น ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นในวงการเท่าไหร่นักในบางโซน โดยในประเด็นนี้เราขออ้างอิงจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเท็กซัสเป็นหลักนะครับ โดยในงานวิจัยดังกล่าวในช่วงหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ผู้หญิงนั้นมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องของอารมณ์มากกว่าโฟกัสที่ชัยชนะ นั่นจึงทำให้ส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยจริงจังกับการแข่งขันมากเท่าที่ควร แต่นอกเหนือจากนี้แล้ว ปัจจัยในเรื่องสังคมเกมก็ยังเป็นเรื่องที่สร้างความหนักใจให้กับเกมเมอร์หญิงเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ toxic ภายในตัวเกม การเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่มักจะหาคนผิด รวมไปถึงการพูดล่วงละเมิดทางเพศด้วยคำพูดอีกด้วย นั่นจึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกมเมอร์หญิงนั้น ไม่อยากที่จะเล่นเกมกับผู้เล่นคนอื่นๆ แต่เลือกที่จะเล่นกับเพื่อนที่ไว้ใจเท่านั้น จนมันกลายเป็นการปิดกั้นเส้นทางการก้าวหน้าเข้าสู่วงการ e-sport ไปโดยปริยาย แต่อีกหนึ่งปัจจัยที่หลายคนมองเป็นตาเดียวกันเลยนั้น ก็คือเรื่องของพื้นที่สื่อที่หลายๆสื่อนั้นก็มักจะให้พื้นที่กับการแข่งขันของลีกผู้ชายมากกว่าลีกของผู้หญิง อีกทั้งยังไม่ได้มีการผลักดันมากเท่าที่ควร จนมันทำให้ผู้หญิงหลายๆคนนั้น มองว่า e-sport เป็นกีฬาสำหรับผู้ชาย นอกจากนี้แล้วในวงการ e-sport เอง ผู้หญิงก็มาเจอกับปัญหาการโดนคุกคามทางเพศ หรือว่า Sexual Harrssment ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรสาวเกม League of Legends อย่างมายุมิที่โดนเล็บทำการคุกคามด้วยคำพูด ว่าเขานั้นจะเอารูปมืออัณฑะของตัวเองก่อนจะจับมือมายุมิหลังจบเกม ซึ่งมันก็สร้างความไม่พอใจกับหลายๆคนเป็นอย่างมาก นอกจากที่กล่าวมาแล้ว มันก็ยังมีเรื่องของอดีตโปรเกมเมอร์จากเกม Super Smash Bros. นามว่าบ็อกชี่ที่หลังจากเธอเอาชนะอันไลน์หนึ่งในโปรขึ้นชื่อของเกมแข่งขันได้ เธอก็ตัดสินใจเลิกแข่งขัน หลังจากที่เธอโดนข้อความคุกคามจากเหล่าแฟนๆของอันไลน์เป็นจำนวนมาก ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันก็แสดงให้เห็นว่าความเท่าเทียมในวงการ e-sport มันก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่สามารถแก้ไขให้มันเกิดขึ้นจริงได้ อีกทั้งยังมีผู้คนบางส่วนที่มักจะเหยียดจนทำให้เกิดประเด็นดราม่าเหมือนกับที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ อันดับที่ 3 การล้มมวย การพนันถ้าเข้ามาพัวพันกับการแข่งขันใดๆแล้ว มันก็มักจะทำให้เกิดเรื่องราวฉาวอยู่เป็นประจำ ไม่เว้นแม้แต่ในวงการ e-sport ที่การพนันมาทำให้นักกีฬาหลายคนนั้น หมดอนาคตไปตามๆกัน แถมเกมบางเกมเองก็ยังลงโทษจากการแข่งขันอีกด้วย โดยมันก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ เนื่องจากมีนักกีฬา e-sport เกม StarCraft 2 จำนวนกว่า 11 คนด้วยกัน ถูกจับกุมในข้อหาทำการ match fixing หรือการกำหนดผลแพ้ชนะก่อนการแข่งขัน หลังจากนั้นก็ได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการจากสมาคม e-sport ของเกาหลีใต้ออกมาว่า 2 คนจากผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในครั้งนี้ ก็คือโค้ชและผู้เล่นจากทีมพรามซึ่งเป็นทีมแข่งขันเกม StarCraft ของเกาหลีใต้ และจากผลสืบสวนในครั้งนี้ก็ปรากฏว่าได้มีการแข่งขันกว่า 5 เกมด้วยกันที่ได้มีการ match fixing เอาไว้ก่อนการแข่งขัน ซึ่งทางผู้เล่นได้รับเงินตอบแทนประมาณ 100,000 กว่าบาท ส่วนนายหน้าและนักพนันก็ได้เงินกว่า 1 ล้านบาทต่อคนเลยด้วย ซึ่งทางสมาคม Esports ของเกาหลีใต้เองก็ทำการโทษแบนถาวรผู้เล่นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมกับทำการฟ้องร้อง ผู้คนที่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผลการแข่งขันในครั้งนี้ รวมไปถึงการได้เพิ่มบทลงโทษสำหรับการแข่งขันในอนาคต พร้อมกับขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็สร้างความเสียหายกับวงการ Esports เกาหลีใต้ไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วในภายหลังเองเกม StarCraft 2 ก็ถูกถอดออกจากการแข่งขันของประเทศเกาหลีใต้ นอกจากประเด็นนี้แล้ว มันก็ยังมีเรื่องราวฉาวๆเกี่ยวกับการล้มมวยอีกมากมายที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน CSGO จนทำให้หลายๆคนนั้น หมดอนาคตในเกมดังกล่าวไปพอสมควร ก่อนที่ย้ายไปเกม Valorant หลังจากมันเปิดตัว และก็retire ในเวลาแค่ไม่กี่ปี หลังจากเข้าสู่ pro scene ซึ่งตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าการล้มมวยมันอาจจะสร้างเม็ดเงินให้กับคนที่กระทำก็จริง แต่ต้องมาแลกด้วยอนาคตในวงการ e-sport มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุ้มค่าแต่อย่างใดทว่ามันก็ยังมีคนโลภจนหน้ามืด และพยายามจะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยล่ะครับ อันดับที่ 2 การโดนขู่ฆ่า การขู่เอาชีวิตนั้น มันก็เป็นเรื่องที่สังคมนั้นยอมรับไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม เพราะว่าสังคมของเรานั้นขับเคลื่อนด้วยกฎหมาย และมันก็ไม่ควรจะมีใครโดนขู่เอาชีวิต แต่ว่าในวงการ e-sport แห่งนี้ที่ภายนอกมันดูดี กลับลับหลังนั้น มันมีเรื่องราวของการที่นักกีฬา e-sport โดนขู่เอาชีวิตเยอะอยู่เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของลีฟอดีตนักแข่ง CSGO ที่โดนแฟนเกม CSGO ชาวบราซิล ส่งข้อความขู่เอาชีวิต หลังจากที่ตัวของเขานั้นเล่นเก่งเกินไป จนดูเหมือนกับใช้โปรแกรมโกง ซึ่งการส่งข้อความขู่เอาชีวิตแบบนี้ มันก็ทำให้ลีฟต้องปิด Twitter ของตัวเองเป็นการส่วนตัว ซึ่งในตอนนั้นลีฟก็มีอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดกลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดถึงกันเป็นจำนวนมากณช่วงเวลานั้น และนอกจากเรื่องราวของลีฟแล้ว มันก็ยังมีเรื่องราวของโปร Dota 2ที่มารวมตัวกันอันเนื่องมาจากพวกเขา มักจะถูกเหล่าแฟนๆทีม ส่งข้อความขู่เอาชีวิตอยู่เป็นประจำหลังจากแพ้การแข่งขัน จนมาทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่สบายใจ โดยคนส่วนใหญ่ที่ส่งข้อความขู่เอาชีวิตนั้น ก็มักจะเป็นพวกผีพนันที่โดนกินโต๊ะไปนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นการบลัฟกันของนักแข่งนั้น มันก็ทำให้แฟนเดนแต่ของนักแข่งต่างๆ สามารถหัวร้อน จนส่งข้อความเอาชีวิตได้เลยก็มี และการกระทำนอกเกมแบบนี้ มันก็เกิดขึ้นกับการแข่งขัน Valorant ส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอาซึนะที่โดนขู่ฆ่าเพราะไปบัฟทีมฮาวาลิเบอร์ตี้จากบราซิล หรือว่าแดปเปอร์ผู้เล่นจากทีมเซนติเนลที่โดนขู่เอาชีวิต จากการเอามีดจัดการมิกซ์เวลในการแข่งขัน แล้วก็บลัฟซ้ำใส่มิกซ์เวลซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ล้วนมาจากผีพนันหรือไม่ก็แฟนเดนตายทั้งนั้น ที่แยกแยะไม่ออกทั้งในเรื่องของการแข่งขัน รวมไปถึงอารมณ์ในเกม ที่หลายๆคนก็รู้ดีว่า เมื่อการแข่งขันจบลงนั้น นักแข่งก็มักจะจับมือและเคารพกันและกัน และในท้ายสุดนั้น คนที่รับเคราะห์ก็ดันเป็นนักแข่งเสียอย่างนั้น อันดับที่ 1 ความสำเร็จไม่ใช่สำหรับทุกคน ขึ้นชื่อว่าเป็นวงการ Esports มันก็เป็นหนึ่งในวงการที่คนรุ่นใหม่หลายๆคนต่างก็มุ่งมั่นที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันสักครั้ง อีกทั้งมันก็ยังเป็นเส้นทางหนึ่งที่ช่วยปูเส้นทางการหารายได้ให้กับหลายๆคนได้เช่นเดียวกัน ถึงกระนั้นในเกมเกมหนึ่งมันก็มีผู้เล่นหลายแสนหลายล้านคนใช่ไหมล่ะครับ แต่มันก็มีเพียงแค่ผู้เล่นหยิบมือเดียวเท่านั้นที่เลือกจะเดินเข้าสู่การแข่งขัน โดยถ้าเราดูสถิติจำนวนผู้เล่น League of Legends จาก WePlay Holding ก็จะเห็นเลยนะครับว่าทั่วโลกมีผู้เล่นเกม League of Legends ต่อเดือนอยู่ที่ราวๆ115 ล้านคนด้วยกัน แต่จำนวนผู้เล่นที่เข้าแข่งขันใน pro scene นั้นมีไม่ถึง 1% ของผู้เล่นทั้งหมดเลยด้วย อย่างไรก็ดีในส่วนนี้เรานับแค่ผู้เล่นที่อยู่ใน pro scene นะครับ ไม่ได้นับรวมการแข่งขันทั้งหมดที่เป็น semi-pro หรือว่ามือสมัครเล่น หรือจะเป็นใน Dota 2 ที่ผู้เล่นต่อเดือนนั้นมีอยู่ราวๆ12 ล้านคน แต่ผู้เล่นใน pro scene นั้นกลับนับจำนวนได้ ซึ่งตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่โอกาสมันก็ไม่ได้ปิดกั้นไปเสียทั้งหมด เพราะโอกาสในการเป็นโปรนั้นมันก็มีเปิดกว้างอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในเกมไหนๆก็ตาม ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทักษะการเล่น และความพร้อมในการที่จะเข้าสู่การแข่งขันของแต่ละคนด้วยนั่นเอง อย่างไรก็ดี ถ้าเรานับรวมผู้เล่นเกมทั่วโลกเป็น Active Player ในปี 2021 เลยนั้น สถิติจาก WePlay ก็แสดงให้เราได้เห็นว่า โลกใบนี้มีผู้เล่นเกมทั่วโลก รวมกันมากถึง 2,000 ล้านคนด้วยกัน ซึ่งในที่นี้เป็นเกมที่ใช้ในการแข่งขันเพียงแค่ 37%เท่านั้น และถ้านับแค่ pro scene ของการแข่งขัน 37%นั้น มันก็มีแค่ 3%ที่ได้มาโลดแล่นอยู่ใน pro scene ซึ่งเมื่อเห็นตัวเลขแบบนี้ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าโอกาสนั้นมันช่างริบหรี่เสียเหลือเกิน แต่ว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งด้วยว่า วงการ e-sport นั้นมันก็มีการขยายตัวอยู่ตลอดเวลา และในอนาคตมันก็อาจจะมีโอกาสที่ตรงกับความต้องการของเรา ในอนาคตที่เปิดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับ และที่กล่าวมามันก็คือด้าน dark ของวงการ e-sport ซึ่งเราก็ต้องยอมรับเลยว่าเหรียญมันก็มี 2 ด้านอยู่เสมอ และการที่เราเข้าใจวงการ e-sport ทั้ง 2 ด้าน มันก็ทำให้เราเข้าใจและเห็นความจริงว่าในวงการนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และมันก็มีอะไรที่มากกว่าการแข่งขันของเด็กเล่นเกมเท่านั้น เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ